สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า ฮอนด้าแอคคอร์ด ครับ วันนี้มาด้วย อาการ น้ำหายครับ ก็ กำลังรื้อกันครับ โดยช่างหนอมผู้ทำงานนานครับ นี่ฮะ น็อตแต่ละตัวอีพออีเมียคอย ก็คันนี้สรุปปั๊มน้ำรั่วนะครับ ก็ มีการ เปลี่ยนปั๊มน้ำครับคันนี้ก็ปั๊มน้ำก็นี่ของใหม่มาแล้วเรียบร้อยครับเตรียมตัวกำลังรื้อกันอยู่ ก็คือการเปลี่ยนปั๊มน้ำก็คือ สายพาน timing นะครับ มันจะมีการ ต้องถอดก่อน แล้วก็ถือว่า ถ้าอยากให้ดีก็เปลี่ยนพร้อมกันครับ จะได้ไม่ต้องรื้อบ่อยครับ เสียค่าแรงหลายรอบ สายพานก็ไม่กี่ตังค์เส้นหนึ่ง อ้าว รั่วไม่ต่ำ กว่า1 ปีสภาพนี้ อ้าว รั่วไม่ต่ำ กว่า1 ปีสภาพนี้ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งคันสำหรับเจ้า ฮอนด้าแอคคอร์ด เครื่อง V6 3000 ครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำครับ ก็เสียงเครื่องเงียบขึ้นมาเหมือนรถใหม่อีกหนึ่งครั้งครับผม ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ